ผม มื้อนี้มาหยังลูกพี่ ไหลพระประแดงครับ ไหลพระประแดง กับไอ้ยิดรูปหล่อค่อยเสียก
เสียกได้หน่อยแล้ว
พร้อมบ่อาจารย์เองมื้อนี้ เต็มที่บ่มื้อนี้
สุดยอด สุดยอด
อย่าไปหาเรื่องคือปีก่อนเด้อ ไปเบิ้ลรถเบิ้ลหยังบ่เอาเด้อ แล้วทีมงานครับ อุ่นเคียงก่อนไปไหลพระประแดงครับผม แก้มม่วง หัวกินรอ รอผัดเอียนครับ เสิร์ฟๆ สองกลมก่อนสิไปเล่นน้ำ กับไอ้เอียดลอยเมียครับผม กับไอ้เอียดลอยเมีย ผัดเอียนสูตรอาจารย์พงษ์นี่นะครับ เอียนศรีสะเกษเด้อเนี่ย
แต่ว่าคนอำนาจผัด
เปียๆ คนอำนาจผัด ให้คนรอซิมเอา เดี๋ยวซิมดู ว่ามันนัวบ่ได้เลย ฝีมืออาจารย์พงษ์ครับ จักชื่ออิหยังล่ะ
อาจารย์แม่นบ่
อืม
เอายังอ่ะ
นัวบ่ คือแซ่บเลย เอาตรงๆ แซ่บบ่
แซ่บ ห่อ ห่อ ห่อ
ห่อบ่ แซ่บบ่
โอ้ย อ้ายบ่เคยย่องคนดอกอ้ายนะ
บอกตรงๆ กันเนาะ
มึงคือเอาเวียกให้ยี่รถไปหลาย
บ้า กูล้างไปครึ่งหนึ่งอะเด้ เหลือแต่หม้อหนึ่ง
โอ้ย
ครึ่งหนึ่งแล้วสิล้างให้บ่ล่ะ
นัวพอดีไว้
เต็มเต็ม
ใช่ ได้รสชาติเดิมเลยว่ะ
บ่ ขอบคุณครับ เอาอาจารย์เฮง
อ้ายว่าแซ่บอะออดอะ
ผัดเอียน ครับ ผมมักแบบน้ำเลยอ้าย
น้ำเอาจุเลย น้ำเอาจุเลย ปกติตะกี้
โอ้ย เสียดายบ่ได้ถ่ายทำแหม
ว่า
กันถ่ายลงยูทูบใครนะ
จานเองว่าไงจานเอง แจ่ววะ
ร้อนคือหยังเนี่ย
แก้วข่อยอยู่เป็นโอเค
เปียจนบ่ต้องยำนะ ยายรถก็กินได้ครับ ไผบ่มีแข้วเนี่ย นี่ครับ รถทีมงานกำลังเติมน้ำ เตรียมพร้อม ชุดเฮียกวางก็เต็มร้อยละ เฮียกวาง เฮียกวาง
ว่า
พร้อมแล้วครับ พร้อมแล้ว พร้อม พร้อม รถทีมงานพร้อม ทางผมก็พร้อมนะครับผม
มาแล้ว ซูมูสูทำไมทำกับข้าวอะไร
ครับ ออกเดินทางครับ ออกเดินทาง โอ้ ผู้สาวเต็มครับ จ้า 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 จวดจวดครับ จวดจวด พร้อมแล้วครับผม ทีมงาน แจ๋ว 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 โซดาเนี่ย พร้อมเดินทางครับออกสตาร์ทแดดก็ฮ้อนฮ้อน เออ มันเต็ม
หน้าที่เราคือเตรียมสาดอ้าวนี่
เอาสาดโอ้น้ำเย็นอ่ะ แทนที่จะเอาน้ำแข็ง แทนที่จะเอาน้ำแข็งมือมาใส่อีกจักก่อนเนาะมันเย็นเย็น
เย็นบ่อย
เออ มาจัดน้ำแข็งมือใส่อีกครับผม โอ้เทใส่น้ำ ถังเนี่ย พระเจ้าอย่าเอาสอบไหม
เทใส่ เออ
เออ
เออ ครับผมขอบคุณครับ
เฮ้ยอันนั้นแบบนี้แหละ
สาครับ เฮ็ดดีแห้งว่ะ
เออร้านนี้อ้วก
จำได้จำได้ครับ บน YouTube โอ้โทรศัพท์กันน้ำยังอีก
มาอยู่ร้านนี้มาอยู่ร้าน เดี๋ยวลงไปฝากแป้งดีกว่าผม
สาวกันหลายหลายครับพี่น้อง ก็ผมทายว่าท่านโทรศัพท์เปียกกันน้ำบ่ได้ โอ้ย ช็อตเด็ดๆนี่ทายว่าท่านหรอก จอดเติมน้ำครับ40 บาท <laughs> น้ำเบิด ถ้าเราฮอดปากซอยน้ำเบิดเหรอ วะ จอดเติมน้ำครับมีบริการเติมน้ำ40 บาท
พ่อพ่อพ่อ
ฮะ
พ่อพ่อ
ไม่ได้กลัวหรอก40 บาทครับผม แต่ว่าปัญหากลัวสิเต็มแต่ละขั้นไหม น้ำไหลนิดเดียวหรอก
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
รถทีมงานครับผมรถทีมงาน หวานเจี๊ยบ จอดเติมน้ำครับผม ขอบคุณครับ
อะไร
บ้าไปแล้วพงบ้าไปแล้ว
ไล่เรียงวันแต่เมื่อกี้
บัดยามบักตูนยูนไงบ่ได้จับโทรศัพท์เลยเขาสาดน้ำใส่บักตูนยูนไงไหม
เอาไอ้ลืมข้างหลังมาลืมข้างหลังดิ พวกนี้มา เจ๊ ลืมข้างหลัง
เออใช่
ข้างหลังเขาเจ้าถาวน้ำ
เขาคือมีแป้งไปปลา
ปู่เจ้าสมิงพาย บรรยากาศ นาอีซูซูครับ นาอีซูซู
จอด เฮ้ยไปจอดที่ปากแป้งเลยไง ห้องลอยมาเนี่ยจอดที่ปากแป้งเนี่ย
ไปรถเห็นไปรถน้ำสิเบิด โอ้เฮ็ดดีแห้งว่ะ เบิ่งเอาเด้อครับ บรรยากาศ จังหมดนะ แยกสวนสมครับวันนี้แยกสวนสมตอน5 โมงแลง แยกสวนสม เด้อพี่น้องเด้อ ไหลพระประแดง ย้อนแสงเนี่ย อันนี้อยู่ สวนสมแยกสวนสม บ่หาแต่ไปพระประแดงดอกอยู่สวนสมกัน สวนสมกับบ่แห้งแล้ว รถติดคัก ที่เขาไปเติมน้ำมันพี่น้อง น้ำเบิดพุ่นน่ะ เนี่ยเบิ่งเอา บ่หาแต่ไปพระประแดงดอก ในสวนสมก็ซ้ำนี่ละปาวัด ปาวัดบอกรถอีกพี่น้อง นี่ฮะเติมน้ำก็น้ำเบิดครับ น้ำเบิด นี่ครับทีมงานที่เราครับผม เดียน โอ้ กับทีมงานขี่เสสงครับผมมื่อนี่ทีมงานขี่เสสง ไปเลยเท่ง ไปใส่ก็ได้จะไปหาคนหลายใจกับพ่อ <laughs> เอา บ่ไม่น้ำเย็นเนาะ สายเลี้ยงสายเลี้ยงไง
ว่า
<laughs>
เอาเราเขาอยู่ไสแล้วบัดนี้ ว้า
เจ้าดาว ดาว ด้วยบ่แม่น้ำเย็นแล้วบ่สะดวกสะทาง เดี๋ยวคำยังมาเบิ่งโคโยตี้ไหมครับผม ตอนนี้มันฮ้อนแดด ไปหาแนวถอนมัน
เฮ้ย
แล้ว
ว้าย
เอาเถอะ เอาเติมน้ำมาครับพี่น้อง
เติมไหม
ทางนี้ก็สิเติมเพราะทางนี้อยู่ทางนี้ก็สิเติมนี่แนวมันแสบ จัดไปหัวหน้า
เอากัน
ฮะเอาแล้วมึงนึ่งกันไหมเอาแล้ว
เอากันมันบ้า
โอ้ยข่อยโยกมึงหนึ่งนะ
เขาไม่มีอะไร แล้วเจ้ามีอะไรกับเขา
เติมน้ำมาแวะมาเติมน้ำครับ
เออ คนสุภาพเขาได้สุภาพกันอยู่แล้ว
แต่ทำไมบาง
อันนี้ก็ได้เวลากลับบ้านแล้วครับผมเดี๋ยวว่า
ป่าแป้งนะมึงหาก็ว่าคนจะแป้งมึง
เดี๋ยวว่า
เออนั่น
เฮียกวาง
ไม่สุภาพ
ไปสิครับไปสิครับรถบัดนี้
ผมครับผมครับ
อันนี้สิกลับบ้านนะครับผม
ผมเองครับผมเองครับ อย่าเฮียกวงเป็นคนขับเองมาเนี่ย
เห็นไหม
ถ้าเฮียกวงไปอ่ะ เฮียกวงวิ่งเข้าหาเพื่อนเฮียกวงทั้งเลยนะ
เออแล้วก็จอดรถทิ้งไว้นั่นแหละ
เด็กเพื่อนเฮียกวงเพียบเลยแถวเนี้ยเอายิง
บรรยากาศก่อนค่ำครับ แล้วสาวเต็ม ซอยสวนสมครับผมค่ำๆ จ้า เอาน้ำให้ลูกเจ้าเนี่ย
โอ้ย
<laughs> เอาน้ำให้ลูกเจ้าเนี่ย
พอแล้ว เบือง
ไป